พยุงฟาร์มบ้านเขียว แปดสิบสี่หมู่หนึ่งบ้านนาขาตำบลนาขา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามรับซื้อขายแลกเปลี่ยน วัวควายคุณภาพดี เฟซบุ๊ก พยุงทุพรม ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หก โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ครับพี่น้องมื้อนี้พามาพยุงฟาร์มเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้ให้ไหลครับราคา ราคาจิบๆนะครับนี่ราคางัวน้อยไหมครับเห็นไหม อันนี้จัดให้ไหลให้อนันต์ออนทัวร์โดยเฉพาะเด้อครับเด้อท่านใดที่เบิ่งคลิปอนันต์ออนทัวร์ครับ โอ้ งัวยักษ์ราคา ราคาจิ๋วครับนี่เอาแต่เบิ่งนะครับนี่เดี๋ยวเบิ่งราคาเป็นห้องไว้สำเร็จนะครับเนาะ อันนี้ก็ทอง ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเด้อครับรับประกันนี่ครับนี่โอ้คักคักคัก ครับนี่ทองวีโก้ร้อยล้านครับอุ้ยราคา ตัวนี้ทองพอได้ก็ครับนี่
ตัวนี้สามหนึ่งครับ
ทองสามหนึ่งโอ้ราคาเบาครับนี่ครับไปพ่อกับเจ้าของเพิ่นครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อนันต์ออนทัวร์นะครับทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของพยุงฟาร์มบ้านเขียวนะครับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กะให้ ปานั้นนะครับพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับมื้อนี้มีให้อะไรพิเศษนะครับ มีทั้งงัวจัดโปรแล้วก็งัวโปรพิเศษพร้อมแล้วก็สำหรับอนันต์ออนทัวร์มื้อนี้มีของง่ายของงามแต่ ราคามินิครับมาฝาก
ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ สีเม็ดเขาครับเป็นงัวแม่ ตัวนี้งัวสาวคืองัวแยกลูกครับนี่
งัวสาวครับ
เป็นงัวสาว
สาวท้องแรกครับ
ท้องระบบครับ
สาวท้องแรกประกันท้องครับ
โอ้ประกันทองท้องครับพ่อได้ครับ
ท้องสี่เดือนครับสติงเล่ครับ
สาวท้องแรกท้องกับสติงเล่นะครับเด้อความสูงอยู่หลายปานใดครับ
ความสูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ความสูงมีร้อยห้าสิบบวกครับราคาเปิดให้พี่น้องหลายปานใดครับเนี่ย
ราคาเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องโอ้สูงครับสูงเนี่ย
ถ่วมหัวครับ อันนี้แค่ลูกแรกเลยครับ
เครื่องอม ง้อลูกแรกเอาเลี้ยงกันนั่นดนครับ
หัวสาวท้องแรกซื้อได้ครับนี่
เลี้ยงกันนั่นดนเลี้ยงกันยาวๆเลยเนาะ
แมนครับ
นี่ครับได้สดครับพุ่นอ่ะโอ้โค่นหาง
เบิ้งเลยครับ
มันเป็นเบอร์ที่สองนะครับเด้อนี่
เบอร์สองเอาตามเบอร์เลยครับพี่น้องสนใจเบอร์ไหนนะครับ
อ่า พี่น้องเบิ้งไปตามเบอร์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์สอง
อันนี้ สว่าลูกสองลูกสามนี่
เบิ้ง
ซ้ำสร้างครับนี่
เบิ้งบ่จืด
เบิ้งเลยครับนี่
แข้งขาดีนะครับเด้อ
ไอ้เก็บ
ครับตัวต่อมาเด้อครับเด้อนี่
ไล่งัวหน่อยครับแมน
เป็นเบอร์ที่สามสูงสีไม่กระเปียกคือกัน ไม่ <laughs> มือนี้ไม่ต้องสูงไงครับ ตัวนี้ท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ตัวนี้ท้องนะครับแยกลูกแล้ว แล้วก็ท้องนะครับสูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
สูงละหาสิบห้า ท้องที่ใดเนาะในท้องนี่
ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามปื๊ดสูงได้เพียงเด้อแม่นี่
ครับผม นี่ครับเหลือแต่อ้วนครับนี่แยกลูกออกไปแล้วเราพอตรวจท้องแล้วพันเดียวครับท้องสี่เดือน
รับประ รับประกันท้อง
ครับผม
แม่นี่ท้องครับพอไดครับ
แม่นี่ท้องกับอ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ซี เค เอฟ สามหนึ่งแม่ครับ มีแต่ทองพอดังๆเท่านั้นเลยครับเด้อราคาเปิดไว้อยู่
ราคาเปิดไว้อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้อง ครับโตที่สี่พี่น้องบ้านเนี่ย ขอบตาขอบหูดำ นะขาไม่ดำเล็บดี
แม่ครับ
โพนๆจักหน่อยครับตัวนี้ทองกับพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ท้อง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ รับประกันทองเนาะ
รับประกันทองตัวนี้เอาไปกินน่องนะครับเดือนหน้า
โอ้แปดเดือนแล้วตัวนี้
แปดเดือนครับ
ครับพี่น้องท้องแปดเดือนครับท้องกับพ่อใดครับเนี่ย ซี วาย หนึ่งศูนย์
ซีวายหนึ่ง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์
เออหนึ่งหกศูนย์จำว่าหันก็ลืมได้ผม
เบิ้งหางครับ
ซีวาย หนึ่งหกศูนย์
เบิ้งกกหางเราครับนี่
บรรทายนะเต็มเครื่องดำครับ เครื่องดำเครื่องดำอาสภาพเล็บสภาพหางดีลูกตัวไหนครับในท้องนี่
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามความสูงนี่อยู่ที่
ร้อยห้าสิบครับเบียดเบียด
ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับแม่นี่เบอร์ที่สี่ครับราคาเขาเปิดเวลาไหนครับเนี่ย
เบียดเบียด เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นกับอีกเก้าพันพี่น้อง
ทุกตัวส่งฟรีนะครับร้อยกิโลนะครับผม ส่งฟรีร้อยกิโล
ส่งฟรีร้อยโล
เรากาการประกันเนี่ยคือประกันทองเอาคลิป ที่พยุงบอกไปนะครับ เป็นการประกันยืนยันได้นะครับ
อืม
ว่าตัวใดที่พยุงว่าประกันทองตัวใดว่าเพิ่งผสมหรือว่าตัวใดเพิ่งผ่านรอบ
อืม
กะให้เอาตัวนั้นเป็นเป็นหลักฐานได้นะครับ
ครับ
ซึ่งพยุงกสิมียืนยันให้พี่น้องเบิ้งทุกตัวนะครับ
ครับตัวที่ห้าครับมีตะใหญ่ๆด้วยครับเด้อตัวนี้ก็สีอยากแดงแล้วละเนาะ
เวียครับ ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับท้องหาเดือน
ท้องหาเดือนลูกตัวที่สองในท้อง
ครับสูงร้อยห้าสิบครับเบียดเบียดเลยครับ
สูงมีร้อยห้าสิบได้เลิกได้หนาครับไม่นี่ได้ขางามสภาพลงสภาพเล็บครับโอ้สวยเขาท่า
ได้สุก
นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง พ่อได้ครับคนในท้องเนี่ย
แม่นี่ ท้อง กับ ตา งัวงัวแม่นี่ท้องห้าเดือนท้องกับช็อกโกแลต ตัวนี้ครับ
ช็อกโกแลต
แม่นครับ
ครับแม่นี่ทองกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
พี่น้องไปรุ่นเอาเด้อไรเมื่อนี่ทองรับประกันมัดสุโต
ครับผม
บันนี้แม่นี่เขาเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องนี่ทองมีแต่ทอง พอดังๆเท่านั้นเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับไป ครับโตต่อมาครับหัวหลุนเด้
แม่ลูกครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกกันบ่
แม่ลูกแม่ท้องครับ
โอ้แม่ลูกซื้อสองในสามครับแม่ท้องพร้อม
ครับแม่ท้องห้าเดือนครับ
เบอร์ยี่สิบหกเด้อครับเด้อแม่เพิ่นท้องห้าเดือน
นี่ครับลูก
อันนี้ลูกสาวเพิ่นลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกมารวยครับ
ลูกเจ้ามารวยเป็นตัวเพศเมียด้วยครับเด้อ
รุ่นธรรมชาติครับ รุ่นถ้าเกิดครับ
โลนมากคือกัน ตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็ที่ค้นปีครับ
สี่ชนปี
แม่นครับประมาณเก้าเดือน
อันนี้ลูกสาวเจ้ามารวยนะครับเนาะ
กว่าๆเก้าถึงสิบเดือนครับ
ลูกสาวเจ้ามารวยครับสูงนี่มีร้อยสามสิบกว่าเนาะ
ครับ
แม่นี่ บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่น
แม่ท้องครับ
แม่เพิ่นท้องกับพ่อได้ครับบัดนี้
แม่นี่ท้องครับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตอีกแล้วครับนี่แม่นี่ท้องกับช็อกโกแลตความสูงแม่เพิ่น
สีช็อกโกแลตมาแรงครับตอนนี้
ความสูงแม่เพิ่นอยู่ที
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
่ ร้อยสี่สิบห้าแข้งขาดีเรียบดีครับหางดีลำโตสีแดงครับหัวนี่ธรรมชาติดีเนาะลุ้นเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเบอร์ยี่สิบหก เขาไม่สีกไอ้หูไม่สีกหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
ห้อยห้อยห้อยถึกลวดครับ
ติดจิบติดจิบครับ
อ่า
ติดจิบแล้วมันมันหลุดมันได้สีกออก
ครับ แม่ลูกคมนี่ครับเปิดไปไลฟ์ไหมครับนี่
โคมนี่เปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนกับอีกสองหมื่นพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกเด้อครับเด้อในท้องก็พอดี ลูกสาวนี่ก็สายเลือดมาดี
ครับมีลูกมารวยครับนี่
นี่ครับเนี่ย ลูกเจ้ามารวย มารวยนี่ไอ้ไอ้รหัสยังเหรอ
ผม
อ่าครับราคานี่ครับราคางามนะพี่น้องเนาะ
จะใบ
ตาม โอ้พี่น้อง ไม่สายคุ้ยเด้อครับเด้อเอาใจสายคุ้ยนำเนาะ
เอาใส่ควายครับพี่น้องเพิ่นกะสอบถามมาหลาย
เอาใจ ผู้มัก ผู้มักคุ้ยอยากเลี้ยงคุ้ยครับ
ครับสอบถามมาหลายเอามากับพยุงก็จะหาแต่ของงามมานะครับ
เอ่อเอ่อ <coughs> เบอร์ยี่สิบสองครับ
ครับอันนี้เป็นลูกของอ่าเก้าเจริญครับ
ลูกของก้าวเจริญเอา
ครับเก้าเจริญอันนี้ลูกเก้าเจริญ
เบอร์
มีใบเกิดนะครับ
โอ้เล็บในครับเล็บในหน้าบักพร้าวกว้างครับพุทธะ
นะครับ ครับ
หน้าบักพร้าวกว้าง
ลูกสาวเก้าเจริญสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือน
ครับผม
ลูกสาวก้าวเจริญเบอร์
เบอร์ยี่สิบสองครับ
เบอร์ยี่สิบสองคุ้ยนะครับเด้อโอ้มาเบิ่งโค่นหางคำบัตรเนี่ย
ครับ
มียิ้มครับ
สีดอกเล้าครับ
บักนาวตัดและตัวดากนี่เนาะ
สูงร้อยยี่สิบสองครับ
สูงก็ร้อยยี่สิบสอง
ครับผมนาโหนก นาโหนกตาเตรียมแก้มจ้ำงามครับป้องคอไงครับ
มาเบิ่งหน้า อัตลักษณ์มากบ่ อ่าอัตลักษณ์ก็มาอยู่ครับอัตลักษณ์ควายไทยตาตาแก้ม <laughs> ตาแต้ม ไม่กระเบียดจับตาเหรอเพิ่นว่าเนาะนี่ครับ
แม่ครับครับ
เบิ่งข้อช่วงข้อนี่ นี่ ข้อปลาเข็งบ่
คอปลาคอครับ
<laughs>
ปลาคอไงครับ
สันปลาคอข้อปลาเข็งเนาะ
แม่นครับ
เอามันเป็นตัวน้อยอยู่ครับสิเบิ่งลักษณะมันบ่ได้เต็มที่ปานใด อายุเท่าไหร่กับปีเท่าไหร่ก่อน
อายุสิบเดือนครับ
สิบเดือนนี่ครับคุ้ยน้อยโอ้พี่น้อง สายคุ้ยเด้อครับสายคุ้ยงามนะครับนี่ฝนตกลงมาให้หน้าหกนะครับหญ้าเกิดหลายขึ้นหอดตะคุ้ยครับพี่น้อง เอางัวไปมันกินหญ้าบ่เพียนกินหญ้าหน้าบ่เพียนคือคุ้ยเนาะจังซี่ครับให้ได้เฮาสิดำหน้าไปผูกไว้มื้ออื่นสิดำผูกมื้อนี้ครับรอนแก้แทรก
แม่นครับ
ราคาอะไรนะครับนี่
อันนี้เปิดยกคูนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็สอบถามราคาในในเบอร์โทรได้ขอความเลยครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ
อ้าวเปิดราคายกคูเลยเนาะ
นี่คู่กัน ครับ
ยี่สิบสองกับยี่สิบสามมันวะ
แมนครับ
ตัวนี่สาสายเลยครับตัวนี้
ตัวนี้สายสร้างครับ
พ่อเจ้าช้าง
ครับ
นี่ครับตัวนี้อายุหลายปานใดเนาะตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นงัวแปดเดือนครับแปดเก้าเดือนที่เขาเก้าเดือน
คุ้ยอายุแปดเก้าเดือนเนาะ
ครับ
ก็เป็นน้องตัวนั้นอยู่น้อยเดียว
แมนครับนี่ครับ
ตัวนี้ออกสี ขนกับดอกเหล้าคือกันเนาะ
ขนดอกเล้าครับแต่ว่าเป็นหนังดำ
แต่พื้น พื้นมันดำ
ครับแต่ว่าคอนี่ออกสามอ่องงามเลยครับนี่
เบิ้ง โอ้คออ่องชัดเจน
แม่นครับ
ตาแต้มแจ่มจำชัดครับตัวนี้
หนางามครับ
อืม
สวยๆเลยครับ
หน้าสวยหน้าสวย
เงา
กระบาลใน ได้คนละแบบตัวนี้ได้เงาตัวนั้นได้หนา
ครับได้เงาตัวนั้นได้หนา
ได้หนาได้เลิก
ครับผม คูนี่เปิดยกคูเลยครับท่านใดสนใจกะติดต่อมาได้นะครับผม
บ้านนี้ ช่วงมะพร้าว
ครับนี่
ช่วงตีนโอ้
ยืนดีๆ
เอาทาด้วยครับนี่เอาพี่น้องไปพัฒนาต่อด้วยครับเด้อ
นะครับ
เงินล้านก็จะอาจจะเห็น
เห็นครับมีแน่นอนครับ
เงินล้านนี่เนาะ
จังใดนี่ ลูกสร้างครับลูกอ่าเก้าเจริญที่เพิ่นตามเสื้อตามสายตามเพิ่นหลินเพิ่นยังมานี่
ครับ
ที่เห็นเพิ่นเอานะครับ
ครับผม
บรุษสองครับ
ครับ
ค่ายง่ายค่ายดังนี่จังใดกับตัวละสิบขวบครับ
ครับ อันนี้ก็ให้เพิ่นจักสามปีเบิ่งเปียงนี่
แม่นครับ
บ่บ่อยู่รอล้านโลดซุ่มเนี่ย เอาพี่น้องมักทักมาด้วยครับเด้อสายพัฒนา
ครับมากทางมาได้นะครับ
สายคุ้ยงามครับสายคุ้ยงามบ่หนาพลาดครับ
อันนี้เป็นช่องแรกนะครับที่ได้เปิดคุ้ยมือเนี่ย
หา หาเบิ่งยากนี่ครับลูกเก่าจะเลื่อนตัวแม่นี่ครับลูกเจ้าช้างตัวแม่นี่มันมีดอกแต่ส่วนมากพอแต่ตัวผู้ครับนี่เก่าจะเลื่อน
แม่นครับ
ตัวแม่นี่บ่ใครพอปานใดเนาะ
ครับตัวนี้มีมีใบครับมีใบเกิดของเพิ่นนะครับ
อ่า มีหลักฐานการเกิด
แมนหลักฐานการเกิดสูติบัตรมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดครับพวกนี้
วิสุทธิบัตรการเกิดเนาะ ครับผม
อ้างเลยครับอ้างไงแข้งขาไงครับ
แมน ครับหมูเบิงใหญ่ๆเราหันมาเบิงงัวน้อยๆรุ่นๆนะครับเด้อท่านใดที่หางัวซ้ำนี่ราคาสนิทไปขุนไปขายครับนี่
กินบีครับ
ป๊า ดโถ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 ไม่บืดบ่อยาก
เอาเด็กๆลุกลุกลุก
แล้วเบิ่งพี่น้อง
ลุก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 
บ่แม่นมีแต่ซ้ำนี่เด้
ลุกขึ้นเร็วลุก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 
เพี้ยหมู่นึงอ่ะ แม่ปานม่อนบาดเนี่ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
แล้วเบิ่ง เอา มักราคาซ้ำนี่มาเบิ่งอันนั้นของนึงเนาะ
ครับ
สามคอกเต็มอัดยัดคอกนี้เพียงตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด ตัวยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าตัวมันบ่
ครับผม
ข้าวเนาะ วันนี้เขา
ประมาณสามสิบครับ
ประมาณอยู่สามสิบแล้วเนาะ
ครับตัวผู้หกตัวครับนอกนั้นตัวแม่ทั้งหมดครับ
ตัวผู้อยู่นี่มีหกตัว
ครับแล้วก็เป็นแม่ท้องอยู่สี่ห้าตัวครับ
มูเนี่ยท้องเราบ่
แม่นะครับ
เอา
มันเป็นงัวไทยครับ
ไทยก็โดนแต่มูนี่เนาะ
ไทยกระดนครับ
โอ้ไทยก็โดนไทยขี้แกน
ถ้าตัวใดตรวจท้องให้เอามื่นหาครับ
คันตัวใดพันทองเอาหมื่นห้า
แม่นครับตัวใดบ่พันท้องหมื่นสองครับ
ตัวใดบ่พันทองหมื่นสอง
ตีรวมกันสิบตัวขึ้นไปหมื่นสองครับ
เอาสิบตัวกันไปตัวละหมื่นสอง
แม่นครับ
บัดนี้ว่าเถิกเด้
เรียกเลยครับคือกันครับทุกตัวครับ
โอ้
สิบตัวขึ้นไปหนึ่งหมื่นสองพันบาท ทุกตัวเลยครับเรียกท่องพ่อท่องกระทางถึกพ่อถึกกระทางเอาเบิดครับ
เมืองคุณซ้ำไหมปานปานม่อนวะ
คุณครับ ผู้ใดอันหญ้าให้น้าได้หลายผักบุ้งให้น้าได้หลายหญ้าไหวแดงขึ้นหลายครับ
เออ
เอาไปปล่อยใส่ยักหาตัวครับ
นี่ไหม ผม
ดับเลยครับหญ้า บ่เกิดครับบ่ต้องใส่รถไถ
ผมว่า ไอ้บ้านทางมีภูเขาเนาะ ไปไปปล่อยไว้น้ำตีนเขาไหม
ครับผม ปล่อยแล้วหู้ครับเนี่ยมีตัวหนึ่งน้ำฝูงแล้วมันจะไปน้ำกันหมดเลยครับ
เออ
กินนี่เล้มให้ว่าผักบุ้งน้ำให้น้านี่กินจนว่าเปลี่ยนครับเนี่ย
เกี่ยงครับดิ
แม่นครับนี่ครับอ้วนมาใหญ่มากับเป็นตัวงามครับเต็มดี
เอ้ยหลายครับพี่น้อง ท้องเราก็มีด้วยครับเด้อนี่ แหมนี่ครับพี่น้องเบิ่งท้องนี่
สิบตัวขึ้นไปตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
สิบ ราคานี่เลยเนาะ
แยกตัวกันแม่ท้องตรวจท้องให้มื่อหนาครับ
เออ อ่ะ พี่น้องครับมีเทิง ปานสร้าง ซัมแบก็มี สนุกเลือกครับมาบางเดียวจบ ไปเบิ่งตัวใหญ่ๆต่อครับบัดนี้
ครับ
ครับตัวต่อมาครับงัวไทยด้วยครับเบอร์หกครับเบอร์นี่สิอยู่สลับกันนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งไปตามเบอร์เนาะ
เอาเข่าคอกนะ
ครับตัวนี้งัวไทยขอบตาขอบหูดำหน้าขาไม่เรือด้วยครับสูงกว่าสี่ร้อยสามสิบกว่าเนาะ ตัวนี้เป็นงัวพานลูกคือเป็นงัวแม่ม่านครับนี่
งัวแม่สาวครับ
เป็นงัวแม่สาว
งัวแม่สาวแม่สาวครับ
เบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนะครับเด้อเป็นงัวแม่สาว
ครับ
เอาผู้ใดมักหัวหลุนครับ สีดำ
อันนี้กัดครับ
อันนี้ ติดกันมาเนาะ
แม่นครับ
อันนั้นไทย
ครับผมเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดครับ
อันนี้ติดไก่ ราคาครับ
ราคาสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
ตัวละ
ตัวละครับผม
สองหมื่นกว่าพันบาทครับความสูงสำคัญครับพี่น้องเป็นงัวสาวคือกัน ครับว่าเบิ่งเบอร์ที่แปดครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นบ่
แม่นครับนี่ลูกครับ
ลูกลูกลูก
แล้วก็แม่อาทิตย์ท้องไปด้วยครับนี่
น่าจะ
หัวบามันเป็นเสืองเหรอครับ
อืม
ลูกเป็นตัวดีด้วยครับนี่
ครับแม่ไทยครับสีนวลครับเขาเป๊ะๆปากไงสีให้ลูกดีดี
ให้ลูกดีครับนี่ครับลูกเพิ่นหนาตึบเลยครับ
เนี่ยครับลูกเพชรเมียตัวนี้
ลูกตัวแม่ครับ
อ๋อลูกสีอยากแดงคุณตัวนี้ไหม นี่ครับแข้งขาลูกโอ้งามโอ้ให้ลูกเป็นตนเป็นตัวดีตัวนี่เพิ่นนี่แม่นี่แม่
แม่ครับ
เกี่ยงมือลุยดีดีลำตัวยาวๆครับหลังหน้าหนาแผ่นหลังกว้างๆครับลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่สูงพ่อร้อยสาม
แม่นครับ อาจจะติดท้องไว้พร้อมด้วยครับ
ถึงสามสิบบ่แม่
ประมาณสามสิบกว่าครับ
อืมสิวางนี่เนาะ
ครับ
ครับราคาเปิดไปรับเลยครับ
สามหมื่น ห้าพันบาทครับ
สามหมื่นกับอีกห้าพันนี่ครับลูกงามๆเลย ผู้เงินหน่อยครับเงินหน่อยทุนบ่สูงครับซื้อได้ผู้เงินสูงทุนหลายก็ซื้อได้ครับ
แม่ลูกอาจจะได้ติดท้องไปพร้อมด้วยครับแม่
น่าจะเนาะ
เพราะว่าเสื่องได้สองสามเดือนแล้วครับ
เออน่าจะน่าจะไม่รุ่นครับไม่รุ่น
แต่
ครับมาเบิ่งสีแดงๆหัวบ่มีเขาตัวนี้เบอร์เก้าครับนี่เบอร์เก้า เบอร์ที่เก้าเป็นงัวสาวครับ
เป็นงัวสาวครับ
เป็นงัวสาวก็สีได้ไปก็คือหาพอหลดเนาะ
ครับผมแข้งขาไงสูง
นำแต่นำลังเรื่องแข้งขาดีนี่ครับฝ้อยหาง
สูงมีร้อยสี่สิบห้าครับ
เครื่องอมๆครับฝ้อยหางบ้านหอดเรียบน้อยเนาะ อ่าสภาพเรียบดี เขาบ่ได้เฮ็ดด้วยครับเขามาเป็นบังซีเลยสีแดงครับไม่ได้ว่าสาวพร้อมผสมสูง พูดละเราสี่สิบห้าแล้วเนาะ
ครับผม
ราคาเขาเปิดไว้ซ้ำใดครับนี่
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
นี่พี่น้องหาเมื่อก็เบียหาพันครับได้แม่พันแม่บอกแม่คอกแม่ละครับ
แม่นี่นี่สัวเต็มสาวใหญ่นี่บ่แม่นแม่น้อยเด้อครับเนี่ยเบิ้งแข้งขาเพิ่นครับ
เพิ่นใหญ่ขึ้นนี่สูงอีกอยู่เนาะ
แม่ครับลูกไอ้ห้าสองศูนย์ครับตามสายมันน่ะ
ตัวนี้บ่
ครับ
โอ้มาสายดีเติบครับห้าสองศูนย์ ครับตัวนี้อ่าสีไล่ๆนะครับออกมาสายแฟนตาซีหน่อยหนึงเนาะ
แม่นครับซีวายครับ
อืมตัวนี้ลูกสีไฟบ่
แม่นครับเบิ้ง
โอ้คอไล่
เบิ้งไส้กระทบหมดครับเบิ้งง่ายเลยครับ
อืม
สูงเกือบมีร้อยห้าสิบ
ขอบตาดำขอบหูดำครับ หน้าขามีดำเรื่องเงี้ยวอาดหลาดได้พี่น้องเด้อ นี่ บันท้ายฝ้อยหาง นี่ครับ มีหน้าสี่ร้อยห้าสิบอยู่เนาะ
แมนครับ
ความสูงเนาะ
แมนครับ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่น ห้าพันบาทครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาพี่น้องหางัวแม่พันแม่บกไม่คอกไม่หลัก
ง่ายๆครับหนาๆบดๆ
ซื้อไปเอานอเอาแนวครับปันลูกจากร้านต่อไปครับแม่นี่ ราคาสำนีพี่น้องต่อรองมาได้ครับส่งให้ฟรีร้อยโล ครับประเภทหน้าหนาสูงใหญ่อยู่พยุงฟ้าเบิดบ่อยากนะครับเนาะ
ครับ
ครับเบอร์สิบเอ็ดนี่นาซีเมนแม่ลูก
ครับ
บื้อลูกแม่นี่คือแดงครับแก
ลูกงามเลยครับนี่
แม่กันใหญ่
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้มาเบิ่งได้พี่น้องเด้อสีซ้ำๆจุ่มกุมไปเด้นี่
ง่ายขึ้นจะเป็นสีบักตาลสุกเลยครับนี่
ลูกสาว แม่น ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว โค่นหางเบิ่ง โค่นหางกับบันไทยเด้อพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งบัดนี้มาอ่อนซ่อนเด้อบัดนี้
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับผม
แม่สูงหลายไปเลยครับนี่
แม่สูงร้อยห้าสิบครับ
ลูกตัวใดเพิ่นนอครับ
ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกครับ
โอ้สดสดสดเลี้ยงกันดนๆเงาๆใหญ่เด้อครับนี่ติดเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อกระทบมาหน่อยนึงนะแม่เพิ่นเนาะ
สดครับ บวชหอดนมครับ
โคตรแม่ลูกครับ
แม่ลูกคู่นี้เปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทครับ เล็บคอเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเล็บคอนม คอดีเล็บดี โอ้สอนตลกคนนี้วะ สีออกซ้ำจุ่มกลุ่มเลยบันทายไม่มานาแก หนาหนาหนา ครับเบอร์ที่ที่สิบสองครับเป็นง่วงกระทบมากด้วยครับเด้อ สูงขึ้นหนาแต่แต่เพื่อได้นี่ ไม่นี่
ลูกลูกแรกเป็นตัวผู้ขายไปแล้วครับเหลือแต่แต่บาดนี้เป็นตัว ท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือน
ครับ
ลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สองให้ท้อง
ก็พ่อใดครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
มีเหมือนพี่น้อง สี่ วาย ศูนย์ เก้า หกโอ้หลายคนหลายท่านมองหาทำมาครับ นี่เพื่ออยากได้นอได้แนว
สูงกับร้อยหกสิบแล้วครับ
ซี วาย มาเบิ่งเอาเด้อแม่นี่บัดนี้ซีวาย
ประกันสูงประกันไงครับ
นี่ เบอร์สิบสองนะครับเด้อแข้งขาดี ลูกที่ทองสีไว้สวยกว่าผมลูกตัวที่สองลูก
หกเดือนลูกที่สองครับ
ลูกตัวแรกตัวผู้บ่
ลูกแรกตัวผู้เพิ่นเอาไปเป็นพอพันธุ์อยู่กาฬสินธุ์แล้วครับ
ไม่ตัวตัวต่อมานี่มันจึงได้ก็เป็นตัวแม่ละบัดเนี่ยบ้าไว้ก็บ่ฟังละบัดเนี่ย
ครับผม
<laughs> อันเพิ่นสลับให้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ลึงเง่าอาลาดครับแม่นี่ เลี่ยมตัวดีขาตรงนอกตั้งครับหนานุ่นโจโก้ครับกระทบมาถ้าเบิ่งเอาซีไว้ด้วยครับเด้อในทองนี่จังได้ก็เป็นตัวแม่ผมว่าราคาเปิดไปรับเลยครับ
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
นี่พี่น้องหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับซีไว้ตกมาเป๊ะเป๊ะสองแสน เป็นตาเป็นตาครับเป็นตา
แก้ไขไหมแก้ไขไหม
ครับมาเบิ่งเบอร์สิบแปดครับบัดนี้ สีนี่สีพิมพ์นิยมพี่น้องสีคนมักใครเห็นใครก็อยากได้ครับเอ้า ยืนถ่าเจ้าของกันเด้อครับตัวนี้โอ้ใหญ่สูงครับตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือนท้องกับพ่อได้ครับนี่
ท้องกับซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ไม่พี่น้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หกไม่พอพันดังครับเอ้าหลายคนหลายท่านว่าหาทามหานะครับเนาะ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกครับโดนโดนพอทีนึงเลยครับเด้อ
สูงร้อยห้าสิบบวกครับนี่
โอ้ สูงอยู่ร้อยห้าสิบบวก ลูกตัวไหนครับในท้องนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองไม่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเบิ่งเล็บเด้อ งัวใหญ่งัวสูงรับประกันความใหญ่ความสูงนะครับเนาะพี่น้องวัดบ่ถึงนี่
รับประกันสีบ่มีด่างครับ
เอาขึ้นมาเลยครับขัดวัดบ่ถึง
แมนครับ
ขาตรงหนอกตั้งครับ
บ่ถึงร้อยห้าสิบเอามาคืนครับ
บ่ถึงหลายสิบมาขึ้นครับ ทองกับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกมีใบมีเบอร์มีหลอดครับแม่นี่ราคาเปิดไว้แล้วนะครับเนี่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับลูกตกออกมาเป็นตัวแม่นี่ แปะสองแสน <laughs> ราคานะครับเนาะ
ครับผม
อาจจะสองแสนเทิร์นนะครับเด้อขันลูกอูหลวงงามๆครับเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง
มักไงมักงามครับหัวหลุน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 นี่บ่ไงบ่งามนี่ครับ
อนาคต อนาคตดีครับอนาคตดี
ลูกที่สองนะครับ
นี่ครับ ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
โอ้ขับขับขับสี่ใบส่วนกับหกนะพี่น้องเนาะ โดนโดนพอจะเดินครับเอ้าถ่าเจ้าของอยู่นี่ละ ครับตัวต่อมาครับสีคือกับตัวหันเลยครับสีพิมพ์นิยมสีคนมักสีคนที่เราอยากได้ครับสีนี้นะครับเนาะเบอร์ยี่สิบสองครับแม่เออเบอร์ยี่สิบนะพี่น้องเนาะ โอ้หนานู่นตูนสวดครับขาตรงหนอกตั้ง
ลูกตัวที่สองครับ
น้ำใต้น้ำล่างเรื่องเง่าหลาดในทองลูกตัวที่สองครับ
แมนครับลูกตัวที่สองท้องกับวีโก้
ทองกับวิโก้ร้อยล้าน
แมนครับ
ไม่พี่น้องมาแล้วครับวิโก้ร้อยล้านครับ <laughs> ลูก
สีดีครับประกันความหูง่ายครับถ่วมหัวครับนี่
ลูกสาว
เบื้องนอกด้วยครับ
ลูกไส้น้อยในทองเนาะครับ ทับลูกไส้เสียตัวนะครับเอาวิโก้ร้อยล้านกำลังมาดังมาแห้งครับ ใครเห็นอย่างนี้ซื้อก็อยากได้ครับวิโก้ร้อยล้าน
ใจก็อยากถามเบื้องลูกอยู่ครับวีโก้ได้ยินข่าวไปแล้วมาว่าเพิ่นนำซื้อลูกวีโก้ขันตัวดี
มันจะเป็นยังไงหรือคือสิคักเถอะ
เพราะว่าตัวอยู่บ้านไอ้อยู่บ้านของเมไง
เออ
เลยบ้านผมไปนี่ออกลูกเป็นวีโก้แยกเพศครับ
เออ แยกเพศไว้
แยกเพศไว้เขาซื้อไปเป็นแสนในเดือนกว่าแล้ว
โอ้ครับวีโก้วีโก้ครับ แข้งขาเล็บนะครับเนาะเบื้องน้ำใต้น้ำล่างเรื่องเงาหลายครับนมชัดเจนว่ามีติง
มีลูกวีโก้นี่เก็บไว้ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะเนี่ย
ร้อย ห้าสิบห้าบวกครับตัวนี้
ครับร้อยห้าสิบห้าบวกครับวัดเบิ้งบ่ถึงร้อย
ถ่วมหัวพายุแหละครับพายุสูงร้อยหกสิบห้า
วัดเบิ้งบ่ถึงร้อยห้าสิบห้าขึ้นมาเลยเนาะ
แมนครับแต่ว่านี่ตีตั้มไว้ครับนี่
นี่รับ รับประกันความสูงกูอยู่หม่องนี้เลยพี่น้อง
เรากะ
ลูกตัวใดก่อน
สดครับ
ลูกตัวใดก่อนให้ทอง
วีโก้
ตัวตัวที่เท่าไหร่ก่อน
วีโก้ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นเป็นง้อหยัง
เป็นงัวเถือกครับ
โอ้พี่น้องโชคดีตัวนี้
เป็นงัวเถือกลูกอ่าหกแปด
งวดตัวแรกลูกตัวแรกเป็นงวดเถิกเนาะ
ครับ
สลับแน่นอนนะครับสลับเป็นตัวแม่แท้ครับวีโก้เนี่ยเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เอาเอาครับฝ้าฝ้าจองมาเด้อครับเด้อจองก่อนเดี๋ยวก่อนครับ หาเจ้าของอยู่นี่แหละนี่
เก็บไว้จะได้กับมีกำไรครับ
ครับแม่น
งอตัวเนี้ย
ราคาพันบอกเพิ่นได้นี่
ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นครับล่องๆจากซีไว้เนาะนี่ครับพี่น้องสีเดียวกันกับลูกซีไว้เหรอครับ
แมนครับ
สองตัวนี่พี่น้องมักตัวใดเอาทักใดนะครับเด้อส่งให้พร้อมครับ
สีบักตาลสุกครับ
นี่ แต่ว่าหางตัวนี้ฮอดเรียบหน่อยได้ครับหางตัวนี้ตัวนี้หางงามเครื่องไม่ต้องห่วงครับเต็ม
แมนครับ บ่มีถีบบ่มีเตะครับ
เครื่องมาเต็มเป็นงัวใหญ่แต่ว่าหู
หูครับจับได้บายได้ครับ
พุ่นอะพุ่นอะหางครับ เอาลูกหลานพี่น้องทำงานอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่ถอกกรุงเทพเมืองไทยอยากซื้ออยากให้พ่อให้แม่เลี้ยงนะครับเด้อจับ
บนรถไฟบือครับ
จับง่ายบายง่ายๆสิครับเป็นตาเลี้ยงครับนี่ มันคุ้นๆสิกับเป็นตาหาหยาใส่กันเยอะเนาะ
แม่นครับ
มันคุ้นดีนะครับเบิ้งตัวต่อไปครับ ครับเบอร์หนึ่งเบิ้งรุ่นหมู
เบอร์หนึ่งบึงลูกมูครับเอาใส่เบียดง่ายมากครับวันนี้สูงร้อยหกสิบบวกแน่นอนครับตัวเนี้ย
เบอร์หนึ่งนะครับเนี่ย ตัวนี้หกสิบบวกรับกันกันอยู่นี่
ท้อง อ่าเคฟสามหนึ่งครับ
โอ้เอาใหญ่ใส่เลยตัวนี้แม่
เอาเง่ครับ
เอาใหญ่เอาสีใส่เลย
บัดนี้เอาสีเอาเนื้อหนังอันนี้โครงสร้างกระทบได้แล้ว
เอาเนื้อ เอาบรรทายใส่เนาะ
แม่นครับ
เอาครับลูกออกมาบรรทายหนาๆครับ เค เอฟ สามหนึ่งแม่นี่เป็นง้อกระทบด้วยครับเด้อ
ครับผมท้องสี่เดือนครับ
ถ้าเบิ้งลูกเอา ท้องนี่สี่เดือนรออีกห้าเดือนครับรอกับบดนนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับใส่ข้นใส่ความอดทนหน่อยเดียวเล็บดีข้อดีครับ
พิเศษวะครับจัดพิเศษไปของง่ายมั้เนี่ย
เอา พอไงมันมันเหลืออีกตัวหนึ่งเล่นวะ
แมนครับ
เริ่มไปตั้งตัวนี้บ่ครับพิเศษ
เริ่มไปจากตัวนี้เลยของง่ายคนที่ว่าป้อนง่ายปานนี้มันสิเท่าไหร่ผมสิบอกตัวนี้พิเศษเลยครับ
ร้อยหก ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบวกครับท้องสี่เดือนแค่สามหนึ่ง
ทองสี่เดือนกับเคฟสามหนึ่ง
แมนครับ
ห้องตัวที่
โทรก่อนได้ก่อนครับของง่ายรับประกันความง่ายครับขันสูงมาถึงร้อยหกสิบเอามาคืนครับ
เอา เอามาขึ้นครับเอามาขึ้น
บ่ต้องเอางัวลงรถพร้อม
วัดซะก่อน
บาทก่อน ราคาเดียว หน้าคอก
ครับ
งดต่อรอง
ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
ไม่ <laughs> สูงร้อยหกสิบครับท้องกับสามหนึ่งหกหมื่นเก้าพันบาท
ใหญ่ หนา ยาวลึก
โทษก่อนเดี๋ยวก่อน
โทรก่อนได้ก่อนครับ
ซ่าเสียใจครับเบิ่งคลิปรุ่น
ซ่าบ่ได้ครับ
เบิ่งคลิปรุ่นเอา
รุ่นใหญ่ปานนี้ม่านทองพร้อมสูงร้อยหกสิบนี่
เออ เออ
ลูกกับตัวที่สองเลยครับถ้าเกิด
ครับ
หกสิบเก้าฟ้าวหาซื้อเขาข้อครับ
<laughs> พี่น้องคุณพร้อมคุณพร้อมโอ้ ไปว่ามันสิว่าแปดสิบที่สันเด้อหกสิบเก้าปะนะ
ตัวนี้ที่เด็ดครับ
เบอร์
พิเศษสำหรับพยุงบ้านเขียวมือนี่เลย
เบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบเอ็ด
งัวตัวเนี้ย แยกลูกแล้วนะครับแล้วก็ผสมแล้วเป็นงัวผสมพันธุ์รอบ ซึ่ง จัดปูครับ
พิเศษ
พิเศษครับ
มันสีฮอดพี่น้องบ่เนาะเนาะ
งดต่อรอง ไงงามหนาได้ลูกมาตัวเดียวครับ สำหรับช่องอนันต์ออนทัวร์
ครับเดี๋ยวเดินน้ำหนักนี่
น้ำหนักเบียดอยู่
แปดร้อยเดี๋ยวบ่แปดร้อย
ห้าร้อยกว่าได้ครับ
เป็นบ่ปื๊ดหนาคักหนาแน่ได้พี่น้องเด้อบาทเดียว
สุดงามครับ หนาเอาไปพัฒนาไปเฮ็ดต่อครับเพราะเมื่อง้วนเพิ่งผสมไป
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจครับงัวเพิ่งผสมมันสิเป็นราคางัวทองคันจะเป็นงัวทองนี่ สิบกว่าครับงัวตัวเนี้ยแล้วก็สดแต่พิเศษมือนี้ครับ
ครับพี่น้อง
พิเศษพิเศษ
เบื้องบนไทย ราคาจัดโปรให้ช่องกันด้านทั่วครับราคาเปิดไปอยู่ที่
หกหมื่นห้าพันบาท บ่เอาครับ
หกหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวประมาณราคาครับประมาณประมาณ
เอาห้าหมื่นเก้าพันครับ
เอาหาหมื่นเก้าพัน มันสิฮอดพี่น้องเบิ่งบ่เนาะบัดนี้เด้อ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่ก็หลายอยู่เด้ครับนี่
ที่ถามว่างัวดี
นี่
งัวดี มันก็บ่จำเป็นต้องแพงครับ
เออ
งัวถึก งัวราคาแพงกับบ่แม่นว่ามันสิดี เขาไปเห็นนี่หมูเป็นพวกเลือดสูงๆเนี่ย ตัวละแสนสองแสนสามแสนแต่เขาบ่ฮู้ได้ว่าดีบ่ดีคือกัน
อืมอืม
อันนี้พยุงซื้อยกฝูง ซื้อซื้อมาสามคอกนี่เสียหลายตัวเฉลี่ยใส่กันแต่เอามาจัดตัวหนึ่งคันได้ซื้อตัวตัวนี้เลยต้องเลี้ยไว้ถ่าพี่น้องคือกันผู้อยากเอาไปพัฒนาไปเฮ็ดต่อแต่ให้เข้าใจว่างัวเพิ่งผสม
อืม จัดจัดจัดเต็ม
นะครับแยกลูกไปแล้วมันสด
พาลูกมาหนึ่งตัว
นะครับพาลูกมาหนึ่งตัวครับ
อันตัวตัวแรกลูกตัวผู้ตัวแม่ครับตัวแรก
ตัวแรกตัวผู้ครับ
โอ้ตัวแรกตัวผู้ตัวต่อไปมันสิเหลือหรือ
นะครับเล็บแข้งเล็บขา
ตัวแม่นี่
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ
ครับพี่น้อง โทษก่อนได้ก่อน
โทรก่อนได้ก่อนครับ
ขั้นแม่นพี่น้องสิได้อยู่ได้โทษบ่เนาะนี่เพิ่นมาเบิ่งเอาบ่น้อยได้นี่
ขันวางว่าตัวนี้เอาออกจากพยุงไปราคาห้าหมื่นเก้าบ่ได้กำไร
เพิ่นมาเบิ่งบักหลาย
พยุงให้อีกสองพันครับ
ความสูงนี่อยู่ที่ใดครับความสูง
ความสูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ขันบ่ถึงร้อยห้าสิบบ่ต้องเอาไปครับอืมความสูงร้อยสิบครับ
แม่นครับ
ตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะ
ครับ
ครับท่านนี้นะครับเนาะ เอาพอกันชิมหน่อยใช่ไหมนะครับเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมมานั่นทั่วพยุงบ้านเขียวสวัสดีครับ
นะครับ